สวัสดีครับสวัสดีคุณด้วยนะครับผม Happy Halloween นะครับอ่าก็ในวันนี้นะครับมาสลับมุมกล้องสักเล็กน้อยนะครับผมมาทดสอบกันนะครับว่าท่านผู้ชมชอบแบบไหนมากกว่ากันนะฮะแบบนี้หรืออีกแบบหนึ่งนะฮะก็จะเป็นมุมมองด้านซ้ายกับด้านขวานะครับผมโอเคเนาะแต่ว่ายังไงผมก็ flip มาฝั่งขวาของหน้าจอเหมือนเดิมนะครับผมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่ารู้สึกยังไงกันบ้างนะครับผมก็คลิปนี้นะฮะเรามาพูดถึงตัวปืน เอ็ม สิบสาม กันดีกว่านะครับเพราะว่าตัวปืนมันถูก buff ขึ้นมาในเรื่องของของแต่งใช่ไหมฮะเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในซีซั่นนี้เนี่ยผมจะแนะนำให้แต่งปืนยังไงนะครับผมรูปแบบที่ผมจะแนะนำนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับคือสายบุกเก็บเสียงที่มีความแม่นยำนะครับอ่าแต่ว่าก็จะมีข้อเสียในเรื่องของการคุมปืนที่จะยากขึ้นนะครับผมซึ่งในเรื่องของการคุมปืนที่ยากขึ้นตรงนี้เนี่ยผมบอกตรงว่าถ้าเล่นสายบุกอยู่แล้วมันจะไม่ค่อยส่งผลอะไรมากเท่าไหร่นะครับในเรื่องของแรงดีดแนวตั้งนะครับแต่ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่สามารถคุมปืนได้จริงๆนะครับมีของแต่งที่จะมาสลับเล็กน้อยแล้วก็จะช่วยได้เยอะมากเลยนะครับแต่ว่าเรามาดูของแต่งที่ผมแนะนำกันก่อนเดิมๆนะครับผมชิ้นแรกเลยท่านผู้ชมจะติดกล้องเล็งไหมนะครับถ้าสมมติท่านผู้ชมจะติดกล้องเล็งติดตั้งเลยนะครับแต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่ติดกล้องเล็งเดี๋ยวแปะโป้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาบอกสองนะครับผม key หลักสำคัญมาก magazine นะครับ magazine จุดสามร้อย อาร์ ที ซี Double Stack สี่สิบ round นะครับบวกระยะ damage ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บเสียงด้วยนะครับแล้วก็บวกความจุ magazine มาสิบนัดลดเรเวลาโหลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโหเรียกได้ว่าข้อดีบานเบอร์เลยนะครับโดยข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของความเร็วกันที่ลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เรเวลาเล็งบวกขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งความเร็วเคลื่อนที่มันก็ไม่ส่งผลอะไรมากกับเราเท่าไหร่นะครับผมแต่ในเรื่องของเรเวลาแรงยิงจะส่งผลกับเรามากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าสมมติท่านผู้ชมจะติด magazine จุดสามร้อย อาร์ ที ซี Double Stack สี่สิบ round นะครับท่านผู้ชมจะต้องติด เลเซอร์ โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical ไปด้วยนะครับเพื่อลดเรเวลาแรงยิงไป แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงด้วยนะครับก็ในเรื่องของเรเวลาเล็งยิงเนี่ยจะไปกลบข้อเสียของอันตะกีได้นะครับทำให้เราเนี่ยได้ข้อดีมาแล้วนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นนะครับข้อเสียก็จะมีเพียงแค่เลเซอร์ช่วยเล็งแต่ว่าเลเซอร์ช่วยเล็งเนี่ยมันจะเปิดเฉพาะตอนให้เราซูมยิงนะครับผมเฉพาะของ Tactical เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะที่เราซูมยิงก็คือจังหวะที่เราสังหารศัตรูอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเลเซอร์ช่วยเล็งก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรกับเรามากนะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากเลเซอร์นะครับผมคราวนี้นะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของลำกล้องปืนเลยนะครับลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น อาร์ ที ซี Mini Barrel นะครับเพื่อที่หนึ่งลดเวลาเล็งยิงสองเพิ่มความเร็วขึ้นที่สามเพิ่มความเร็วขึ้นที่ขนาดเล็งนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นสาม key หลักที่ดีงามมากเลยนะครับผมโดยข้อเสียนะก็เลยมหาศาลตามก็คือในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะลดลงไปนะครับอีกทั้งแรงดีดแนวตั้งก็จะบวกขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมซึ่งไอ้ตรงนี้แหละนะฮะมันจะเป็นปัญหาได้เพราะเราจะไม่ติดของแต่งที่ช่วยลดแรงดีดแนวตั้งเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะไปพัวพันในระยะใกล้อยู่แล้วนะฮะและในระยะใกล้เรื่องแรงดีดมันก็จะไม่ค่อยส่งผลอะไรกับเรามากอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับคราวนี้ของแต่งชิ้นสุดท้ายนะครับของแต่งชิ้นสุดท้ายถ้าสมมติท่านผู้ชมคุมปืนไหว ติดพันท้ายเป็น อาร์ ที ซี Assault Tactical เลยนะครับเพื่อเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพื่อลดแรงดีดแนวนอนแล้วลดอาการตัวตกไปนะครับทำให้การยิงของเราเนี่ยแม่นยำและคมมากขึ้นนะครับผมโดยข้อเสียมีเพียงแค่ความเร็วที่ขณะเล็งจะลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยมากๆนะครับติดตั้งได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาเลยนะครับในส่วนของพันท้ายนะแต่คราวนี้แต่คราวนี้ถ้าสมมติใครมีปัญหาในเรื่องการควบคุมปืนนะครับถอดพันท้ายออกเลยนะครับแล้วไปติดตั้งใต้ลำกล้องเป็น Ranger Foregrip แทนเลยก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นแค่ Strike Foregrip แทนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าสมมติท่านผู้ชมติด Ranger ไปใช่ไหมฮะก็จะได้ในเรื่องของควบคุมปืนกลับคืนมานะครับผมโดยข้อเสียก็จะเป็นเล็งยิงช้าลงไปเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยมากนะครับผมในเรื่องของเวลาเล็งยิงที่เพิ่มขึ้นมาเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยมากถ้าสมมติไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมในเรื่องของการซูมยิงที่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสส่งผลน้อยมากเลยนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับผมการแต่งรูปแบบนี้เนี่ยถ้าสมมติท่านผู้ชมติดใต้ลำกล้องเป็น Ranger นะฮะข้อเสียเรียกว่าแทบไม่ส่งผลกับเราเลยนะฮะเลเซอร์ช่วยเล็งกับเวลาเล็งยิง เพียงแค่นั้นนะครับแต่ข้อดีเนี่ยบานเบอะเลยนะครับเห็นไหมข้อดีคือเยอะมากครับแต่คราวนี้ผมจะแนะนำให้ติดอ่าพันท้ายเนี่ยเป็น อาร์ ที ซี Assault มากกว่าแต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าสมมติท่านผู้ชมคุมปืนไม่ไหวติดใต้ลำกล้องเป็น Ranger เลยนะครับแต่ถ้าสมมติคุมปืนไหวแล้วเป็น อาร์ ที ซี Assault Tactical นะครับผมคราวนี้ถ้าสมมติเล่นใน บี อาร์ เล่นใน บี อาร์ ง่ายมากนะครับผมลำกล้องปืนนะครับให้เปลี่ยนเป็น อาร์ ที ซี Heavy Long Barrel ไปนะครับผมเพื่อเพิ่มระยะ damage แล้วก็คุมปืนได้ง่ายขึ้นนะครับผมและส่วนที่เหลือเนี่ยก็ติดตั้งแบบนี้เหมือนเดิมเลยนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับโอเคเนาะนอกจากว่าท่านผู้ชมต้องการการคุมปืนมากขึ้นอีกนะครับผมก็เปลี่ยนจากเลเซอร์เนี่ยเป็นใต้ลำกล้องเป็น Ranger หรือ Strike Foregrip ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคนะฮะ บี อาร์ ก็เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมคราวนี้นะครับผมมาสรุป status กันดีกว่านะครับถ้าสมมติเป็นแบบเดิมๆที่ผมแนะนำนะครับข้อเสียมีเพียงแค่เลเซอร์ช่วยเล็งนะครับผมกับแรงดีดแนวตั้งบวกขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ ข้อดีนะครับบานเบอะมาก แรงยิงเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะฮะระยะ damage เพิ่ม ยี่สิบ นะครับเก็บเสียงความจุแมกกาซีนเพิ่มมา สิบ และเวลาโหลดลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่นะครับบวกขึ้นมา หนึ่ง แล้วก็ซูมอันนี้ก็คือติดกล้องเล็งนะครับผมแล้วก็ตัวตุ่งนะฮะจะลดลงแล้วก็แรงดีดแนวนอนด้วยนะครับผมจะลดลงไปนะครับคราวนี้ถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่ติดกล้องเล็งล่ะถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่ติดกล้องเล็งใต้ลำกล้อง Strike Foregrip เลยนะครับผมโอเคเนาะถ้าสมมติท่านผู้ชมติดใต้ลำกล้องเป็น Strike Foregrip แทนกล้องเล็งปั๊บ ข้อดีนะครับผมก็จะดีขึ้นในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงกับแรงดีดแนวตั้งนะครับเห็นไหมก็จะได้กำไรมานิดนึงนะครับผมแต่ไม่ข้อเสียและข้อเสียจะเป็นในเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งแทนนะครับโอเคนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะติดกล้องเล็งไปแล้วกันนะครับผมเพราะผมรู้ว่าคนส่วนใหญ่น่าจะติดกล้องเล็งกันนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็คือของแต่งทั้งห้าชิ้นสำหรับในโหมด เอ็ม พี นะครับใน บี อาร์ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับลำกล้องปืนนะครับเปลี่ยนเป็น อาร์ ดี ซี Heavy Long Barrel นะครับผมส่วนเลเซอร์เนี่ยอาจจะเอาออกก็ได้แล้วถ้าสมมติท่านผู้ชมยังคุมปืนไม่ไหวก็ติด Strike Foregrip หรือ Ranger Foregrip แทนเลเซอร์เลยนะครับโอเคนะครับเพียงแค่นี้เองนะครับก็จะเปลี่ยนไปโหมด บี อาร์ ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าผมจะเล่น เอ็ม พี เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยแต่งปืนแบบนี้เป็นหลักนะครับก็ต่อไปนะฮะเราไปทดสอบประสิทธิภาพตัวปืนกันดีกว่านะครับว่าตัวปืนมันเนี่ยจะเป็นไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับก็ขั้นแรกนะครับมาทดสอบในเรื่องของ damage ก่อนดีกว่านะครับ damage ก็ยี่สิบสี่ทุกส่วนนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมส่วนหัวก็จะ damage เด้งไปสามสิบหกนะครับพูดง่ายคือขั้นต่ำใช้ห้านัดในการสังหารศัตรูนะครับต่อไปในเรื่องของระยะ damage นะครับอันนี้ระยะห้าเมตรนะครับ damage ยี่สิบสี่นะครับผมระยะยี่สิบเมตรนะครับ damage ยังคงเป็นยี่สิบสี่เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับไม่มีลดนะครับผมต่อไปนะฮะระยะสามสิบเมตร ระยะสามสิบเมตร damage จะลดลงเหลือสิบแปดแล้วนะฮะแต่ที่ผมบอกว่าเราจะเล่นบุกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นยี่สิบเมตรเนี่ยการที่ระยะ damage ถึงยี่สิบเมตรได้เนี่ยถือว่าโหดมากๆแล้วนะครับผม นี่นะฮะระยะยิงแบบนี้เนี่ยแทบจะแบบไกลเกินสายบุกแล้วนะแต่แน่นอนว่า damage เรายังคงเท่าเดิมนะครับเรียกได้ว่าดีงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการคุมปืนนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบในระยะสิบเมตรละกันนะครับผมโดยผมจริงแบบควบคุมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีปัญหาเรื่องแรงแนวตั้งนิดหน่อยนะครับผมแต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมคุมปืนแล้วเนี่ย จะไม่มีปัญหาเรื่องแรงดีดแนวตั้งเลยนะครับนี่นะเห็นไหมครับว่ามันกระสุนมันกระจุกมากเลยนะครับผมอันนี้คือขณะเพิ่มความจุ magazine มาสิบนัดนะครับผมนี่นะเวลาใช้จริงก็แทบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับคราวนี้ถ้าสมมติว่าลองยิงแบบไม่คุมแล้วครับผมเวลาใช้จริงเนาะก็แนะนำว่ายิงตรงท้องนะครับผมนี่นะครับ แค่นี้เนี่ยศัตรูก็ตายแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าดีงามมากๆเลยนะที่สำคัญคือเสียงกระสุนเบามากเพราะว่ามันเก็บเสียงนะฮะเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบมากนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับคือในเรื่องของความเร็วในการ reload จะสังเกตได้ว่า reload ไวมากเลยนะครับโหอย่างเทพเลยนะครับผม reload เสร็จปั๊บเข้าบุกต่อได้ทันทีนะครับเป็น magazine ที่คุ้มค่ามากเลยนะครับ นี่นะครับโอเคเนาะแล้วก็ในเรื่องของความเร็วในการซูมจะเห็นได้ว่าค่อนข้างจะโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับผมคือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะออกกำแพงอะไรแบบนี้เนี่ยเราจะซูมยิงคาไว้ใช่ไหมครับผมหรือแบบ P ไฟ อะไรแบบนี้ไปนะครับ แต่คราวนี้ถ้าสมมติว่าเจอศัตรูจังๆแบบนี้ล่ะกดซูมยิงเลยแบบนี้ก็ค่อนข้างจะไวในระดับหนึ่งเลยนะครับเรียกได้ว่าดีงามมากๆเลยนะครับผมก็ต่อไปนะฮะเราไปทดสอบตัวปืนกันจริงๆดีกว่านะครับว่าในสนามจริงเนี่ยจะเป็นไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับโอเคครับผมเจอห้องที่มีคนสาสมใจสักทีนะฮะ โอ้โหอันน่าจะเป็นสี่สี่นะครับผมเฮ้ยมันอย่างนี้มันนะครับผมมา กว่าจะเจอห้องที่มีคนรอมานานละ โอ้มีตัวละครแขนซีซั่นสามด้วยนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังเก็บอยู่นะฮะมีหนึ่งกับสองแล้วเดี๋ยวตัวละครซีซั่นสามโอ้เขามาเป็น clan เลยนะครับผมสี่คนเนี่ย น่าจะมีเปิดไมค์สื่อสารกันนะครับ นี่ไงตุยไป เสียดายครับผม จำกัดการเดินนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะฮะ นี่นะครับ ตายสอง โอ้โอ้โอ้ เพื่อนปล่อยให้รอดออกมาเฉยเลย คิดว่าเพื่อนคุมอยู่นะฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนจุดคุมนะครับ โอ้ย โอเคมีศัตรูอยู่ตรงสุดนู้นนะครับเขาแคมป์แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยวอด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 เพื่อนจะอะไรกันครับเนี่ย ถ้ามีคนแคมป์ตรงนั้น คือมันเป็นจุดที่อันตรายนะครับผมบริเวณจุดตรงนู้นเนาะ ตุย เก็บกระสุนไปก่อนนะครับ ตุย ตุย reload สุดนะครับมีสตูมาแน่นอนนะครับผม ตายสามครับ โอ้ผมไม่ตายเหรอตะกี้ผมยิงบอทไม่ตายเหรออะไรกัน เรียบร้อยฮะ ตั้งป้อมไปนะครับผมโอเค ยู วี ไปให้ตำแหน่งนะครับ โอเค ตรวจเช็คว่าปลอดภัยไหมนะครับผมกระโดดยิงนะครับ โอเค ระเบิด ตายเพราะระเบิด ตายเถอะตายอย่างอื่นก็ได้ดันตายเพราะระเบิดนะครับมันมากนะครับผมโอเค เฮ้ย โอเคครับ จบเกมไปที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคโอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในทีม Deathmatch นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมมีโหนดแคนผมก็เลยเล่นนะครับ อีกฝั่งมีคนหนึ่งคนนะครับผมจะไม่ใช่บอทล้วนแล้วไม่เป็นไรครับคือจริงๆแล้วอ่ะผมอยากเล่นในห้องที่มีคนด้วยซ้ำไปนะครับแต่มันหาห้องไม่เจอสักทีให้ผมทำยังไงดีอะครับ ผมก็พยายามแล้วนะครับผม ต้องประมาณแบบ สามสี่ ตากว่าจะเจอสักรอบนะครับผมค่อนข้างจะเศร้า ล่อมให้เลยนะครับผมเฮ้ยไม่ตายเฉยโอ้ โอเคครับ โอเคครับผม ให้ตายเถอะเจอคนไม่เป็นไรเจอบอทปั๊บตายทันทีนะครับผม <laughs> reload ไปนะครับ อ่าป้อมปืนวางไว้ตรงนี้นะครับดักไว้นะครับผม โอเคครับพยายามจำกัดตำแหน่งในการวิ่งของเรานะครับผม ให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถเข้ามาแบบ ยุ่งได้เยอะนะครับ โอเคครับ เอ้ย อันนี้ผมพลาดเองนะครับผมคือเขามาเกิดข้างหน้าอย่างนั้นเลยผม ตอนแรกคือผมมองแล้วไม่มีครับผม พอมองแล้วไม่มีปั๊บ ศัตรูเกิดข้างหน้าปุ๊บ เกมแกล้งกันไปปะเนี่ย โอเคครับ จบเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับไวมากนะครับทีมเดฟแมทนะก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับตัวปืน เอ็ม สิบสาม นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับชอบกันหรือเปล่าเอ่ยก็จะเห็นได้ว่ามันก็ค่อนข้างจะบวกสนุกมากเลยนะครับผมสำหรับสายบุกแม่นยำเนาะก็ไม่มีปัญหาอะไรมากในเรื่องของแรงดีดแนวตั้งนะครับนอกจากว่าท่านผู้ชมจะไปเจอศัตรูที่ใช้แคมป์อันนี้มีปัญหาแล้วนะครับผมแนะนำว่าให้พยายามเดินเกมบ่อยๆนะครับผมแล้วก็พยายามใช้ระเบิดอะไรแบบนี้เข้าช่วยสร้างสถานการณ์ให้มันไปเรื่อยๆนะครับผมด้วยความที่มันเป็นด่าน Shipment ด้วยนะครับมันก็เลยบวกกันนัวๆนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมก็ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะ adios นะครับ
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬようにと目を伏せた。